แล้วครับเขาหักเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาไปนะครับแล้วเขากระโดดนะครับแล้วเขาแล้วเขาก็ตุยนะครับ โอ้โห
คอกระเด็น
โอเคเขาก็ตรงมาแล้วครับ แล้วเขาก็เลี้ยวขวาไปแล้วนะครับแล้วเขาก็กระโดดอีกไหมครับ ไม่กระโดดแล้วกระโดดเลยครับ แล้วเขาก็มาสวัสดีครับโอเควันนี้อยู่กับ Roblox แต่ว่าไม่ได้อยู่กับ เอฟ เอฟ นะครับ วันนี้เรามาลองเปลี่ยนแนวเล่น obby นะครับ แต่ว่าเป็น Two Player obby นะครับ อาจจะหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงเป็น Two Obby นะครับ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญครับ นั่นก็คือ ฮัลโหล ฮัลโหล แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมคุณนิกกี้นิกนิกกี้นิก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 กี้นิกนิกกี้นะครับ
อ๋อโอเค นิกกี้ นิกกี้ เสียงเขาอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ ไม่ก็เสียงมีเสียงรบกวนครับ ไม่ เอิ่ม ไม่ เออ คือคนคงไม่เป็นไรแล้วครับ โอเค เอิ่ม นี่เรามาเล่น เอิ่ม ด่านที่หนึ่งกัน แผนที่หนึ่ง ด่านทั่วไป โอ้ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ ว่าหน้าตาเขาเป็นไง เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคสองพี่น้องมาริโอมากันเลย
อ๋อ อ่ะ เราเป็นด้วยนี่หว่า โอเค มาสองพี่น้องมาริโอ คือเขาแบบเฮ้ยแป๊บนึงขอ ขอ ขอ ขอดูหน่อยก่อน คือหลังคม <laughs> มันหลังคมมาก <laughs> น่ากลัวมาก โอเค ไปไป
วันนี้เราอยู่ในอ่างวงแล้วก็เป็นตัวเล็ก
ใช่ใช่เออ ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นร่างจริงเขานะครับ เดี๋ยวรอเขาตายก่อน เอา <laughs> ตกเลย ไปไปใส่ใส่เออ
อ่า
มามามา กดเลย กดเลย กดต่อไป <laughs>
ลืมลืมลืม
ไม่ไอเนี้ยอย่าเพิ่งกดก่อนไง เดี๋ยวรอให้เราขึ้นไปก่อน เอ้ย เหลือใส่มาริโอก่อน
เราจะไม่ตายสักรอบ
โอเค ได้ เราจะไม่ตายทั้งรอบ เราก็กดใหม่ก่อน
เอาใหม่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 
เดี๋ยวรอหายก่อน มา กดเลย โอเค มามามาว้าย อ้าว
อุ้ยตายแล้วไม่นะ
อ้าว <laughs> ตายแล้ว เฮ้ย เราจะได้เห็นหน้าจริงเขาแล้วนะครับ
เดี๋ยวกลับไปเอาต่อเอาใหม่
อ้าว อันนี้คือไม่ได้เซฟเหรอ
มารอแต่นานให้หน่อย
อ๋อ แต่นู่นใช่ไหม โอเค มามามา โอเค สีเขียวมา
โอ้ครับ
เฮ้ยคุณมา save ก่อนเดี๋ยวคุณมา save ก่อน เดี๋ยว <laughs> save save ก่อน อ่าโอเคโอเคมามา
โอ้ยยุงเยอะจังเลย
<laughs> อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งโดดนะ
อืม
อ้าวเขาค้างไปแล้ว โอเคมาแล้วมามามา นี่ อันนี้คืออะไรจะช่วยเขาเหรอ นี่ทำอะไรอ่ะ คนดีเกินอ้าว
ผมไม่ได้เป็นคนแกล้งไอ้ตัวดำเป็นคนแกล้ง
<laughs> มามามา อ้าว
เอาเลย
อ้าว <laughs> อันนี้เราเห็นหน้าจริงเขาแล้วนะครับโอ้โห
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม ไม่ยอมด้วย <laughs> นี่อ่ะ <laughs> เมื่อไหร่เราจะออกจากด่านนี้เนี่ย เฮ้ยมีคนไทยด้วยนี่หว่า สวัสดี แล้วคนเยอะเลยเนี่ยโอ้โหตอนแรกก็คนไม่เยอะนะ อย่าบอกใครอ้าวอะฮะเดี๋ยว <laughs> ส่งคำขอให้ฮาดิ ฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน โอเคเข้าไปแล้วมามามา <laughs> โอ๊ย นี่แค่เราเปลี่ยนไหมหรือเอาเอาตัวนี้เลย <laughs> เอาตัวนี้แหละไม่ช่างมันไม่ต้องเปลี่ยนละ
อืมขี้เกียจแล้ว
เออไอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหน้าจริงเขาเลยครับนี่ครับเขาเป็นเอ่มเบคอนผสมคนผสมวัวผสมไก่นะครับเนี่ย <laughs> หลากหลายเกิน เอ้า ตายอีกแล้ว เดี๋ยวอ๋อแล้วเมื่อไหร่เขาจะไปเนี่ยอย่าเพิ่มชื่อของฉัน ฮะ อันนี้มันคือแปลหรือเปล่าเนี่ยเอิ่มผมก็ไม่แน่ใจเขา น่าจะใช่นะมันหนึ่งนะ ปิดนี่ไงโอ้ไม่มีคนไทยเลยเผื่อไว้เปิดแปลสารสเลด ไปไปไปคุณมา คุณนิกมา
อืม
เราไปเลยสองคู่อ้าวเขาล่วงไปอ้าวนี่
เอา
<laughs> นิกเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขากดเดี๋ยวรอเขากดเอออ้าว
อ่าอยู่ด้วยกันกัน
ทำไมนิกเป็นคนนี้ มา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 
โอ้ย
<laughs>
กระโดดไม่ติด I cannot jump bro
มันไม่ต้องหลอกเขาหรอกมันไปคู่ของเรา <laughs> นี่ก็สลับฝั่งเถอะ เกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยนิก <laughs> นิกมาคู่กับคู่อื่นได้ไหม นิกไปคู่อื่นไปไปไป เออ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ นี่ไปนะ เอาไป เอา มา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  เอาไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันเฉยเลย คนโคตรเยอะเลยด่านหนึ่งโอ้โหมามามา นี่ไปไปไป โอเคเราได้คู่สาม
มีคนท้อตายกันสองคนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
มีไปเลยแอมมี่ได้เลย อ่ะ
เอาเขาไปได้เหรอนุ่นอีกคนหนึ่งอ่ะ
ขอเขาไปช่วยด่านนู้น
ใช่ใช่ เอ๊ะไม่น่าใช่นะเราเอออาจจะใช่ก็ได้ เอ้ยคนนี้มีเอิ่ม homeless หนึ่งคนครับเขาเอิ่มเขาเหงามาก
อ่า อ่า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 
มามามา
เลย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อ่า
มา
ฮะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม สองสาม สองสาม สองอาม สองอาม
โอเค อันนี้เราอยู่กับเอ่มด่านสีฟ้าอ่อนนะครับมามา
สองสาม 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 สองสาม
โอเค
สอง
มา
ตามตาม โอ้ยโอ้ยเสียงคนเขาขนของเข้าบ้านจุ๊มวจุ๊มว
อืมเอาแต่ว่าเราเราไม่ได้ยินนะเออ เสียงน่าจะไม่เข้า ไปคุณกระโดดคุณกระโดด
ตี ได้ยินยัง
ได้ยิน อ้าว มาเอามาสลับมา
เอ้า
ขอโทษรีบไปหน่อย
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ยำยำยำ
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย
อย่า โอเค
เอ้ย
อ่ะคุณไปเลยคุณขาสั้นมาก <laughs> ทำไมโดดไม่ถึง <laughs> เดี๋ยว โอเค สามสองหนึ่งไป ไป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 
Very very good one ปอนฟรี วันปอน
เฮ้ยเฮ้ย
ฟรี
อันนี้ใครไป
วันปอนฟรี very very cheap วันปอนฟรี วันปอนฟรีเอ้ยขอลองหน่อยขอลองวิทยายุทธกลับมาก่อน
ไอ้ที่มันเอิ่มตีนกำแพงเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เราก็อยากลองนิดนึง เฮ้ย มันมีทริกอยู่อ่ะ
มันทำได้
มันมีทริกอยู่อ่ะหนึ่ง ไม่ได้
มันทำได้
อันนี้นิกลองนิกลอง เออ นี่ขาสั้นจริงด้วยโอ้ ไปไปไป
กระโดดพร้อมกันดิกระโดดพร้อมกัน
อ่ะ อ่ะ เอาสาม สองหนึ่ง กระโดดไม่ขึ้น
สามสองหนึ่งโดด
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทำไมนี่โดดไม่ขึ้นอ่ะ นิกเริ่มพยายามเลิกพยายามเถอะ
สาม สามสองหนึ่งกระโดด โดดกระโดด บวก
<laughs> เลิกพยายามเถอะ เราว่าไม่น่าได้ ไปไปไป
สงสัยตัวอ้วน
นิกไปอีกฝั่งหนึ่งไหม อ่ะเดี๋ยวเราไป มา มาแล้ว โอเค มา ต่อต่อต่อเขาอาจเอิมแขกรับเชิญจะพูดไม่เยอะนะครับอ๋อหรือว่าพูดเหมือนเดิมไม่รู้ มา สามสองหนึ่ง
หนึ่งสองสาม สามสองหนึ่งสามสองหนึ่ง สามสองสามหนึ่งสองสาม เอา
<laughs>
อืมอืมอืมน้องน้องน้อง ทำไมไม่ได้เลย เอ้า
เดินเลยขอโทษ นี่เออเกือบแล้วเกือบแล้ว
เดซี่
โอเค เออด่านนี้นี่แหละอืมเออใครอ่ะให้นิกไปนะ
เราชำนาญแล้วเราเป็น professional เดซี่
เอื้อตาย เรารอนิกเดี๋ยวเรารอนิก
แบะแบะ ซีเดซี่
แบบมาเลขสาม โอเค ไม่นะ
แอมมี่ไปต่อสี่แล้วกดหมายเลขสี่แล้วอ้าวแล้วไม่ไปอ่ะโอ้ย
เอาเหรอ
กดไปอีกแล้ว
ไม่ ขอ ขอโทษไม่เห็น
ไปไปไป let's go let's go ฉันจะมาขยับเข้า in my zone ที่ไทยแลนด์จะไม่มีอารมณ์จะมาขยับเข้าคุณผู้
ฮะ
ชม
Let's go เฉยเลย
มามา let's go let's go ชวนเธอมาขยับ ตาย ไปกันไปกันไปกัน
save ด้วย save ด้วยเดี๋ยว save มา save ก่อน
เดซี่จงไล่
อยู่ครับเขาผ่านไหมครับเอาเอาเอาตายไปแล้วนะคะ โอ้เสียดายน่าเสียดายครับ แล้วเขาเอา แล้วเขาจะหักเออไม่ใช่หักอะไรแล้วครับเขาหักเลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวขวาไปนะครับแล้วเขาจะโดดนะครับแล้วเขาแล้วเขาก็ตุยนะครับ โอ้โห
คอกระเด็น
โอเคเขาก็ตรงมาแล้วครับ แล้วเขาก็เลี้ยวขวาไปแล้วนะครับแล้วเขาก็กระโดดอีกไหมครับ ไม่กระโดดแล้วกระโดดเลยครับ แล้วเขาก็มาแล้ว เสียไป เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราเปิดประ มาใหม่เอาใหม่ อันนี้ครับเขาก็ตรงมาแล้วครับ แล้วเขาก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ้าวไปไปเลี้ยวครับแล้วก็กระโดดตายไปนะครับ
พี่
มาดีๆเถอะ save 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 เอออ๋อเอา save เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะลองไป save ด่านหน้าดู เอมี่มาเร็วๆ เอมมี่กลับมาจ้ะ เรา save ดีกว่าเลนะเลนะ โอ้ย โอ้ยนะครับนะ เล เลนาเลนา เลนา เลนา เลนา
มาแล้ว โอเค ต่อไปด่านสีเขียวครับ
เล ซิกมาซิกมาซิกคุม
ทุกคนคิดไงกับแขกรับเชิญครับ
ซิกคุม
คอมเมนต์มาได้
ซิกมาซิก ซิกคุมซิกมา มา
โอ้โห ด่านนี้มา
คุม ซิกมา
ด่านสีขาว
ซิก มาซิกมา ซิกมาซิกคุม ซิกมาซิกคุม โอ้ย
ขุมที่เท่าไหร่หรอ
ยังอัดอยู่ใช่ไหมโอเค
อัดอยู่อัดอยู่
เราจะบอกว่า เราจะร้องเพลงให้ฟังนะครับ ชื่อเพลงชื่อ I think they call this love Sigma Boy in the scene Sigma Boy
เนี่ย <laughs> อ้าวลองแล้วตายเลย
scene and you want something tell me that enough โอ้โอ้โอ้ ทำไมเอาเอาเอาขึ้นได้แล้วแล้วก็จะตายอีกรอบ
อย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายอย่าโอเค
ขึ้นได้ วิเกือบแล้วถ้าเมื่อกี้ ก้าวผิดจังหวะไปอีกนิดนึง
นี่ นี่ทำอะไรลงไป นี่ทำอะไรลงไป
ออกกันระวังจะโกรธตายแปลงร่างตายโอ้ยโอ้ยค้างมันหน่วงอะไรตอนนี้มันหน่วงอย่าหน่วงอย่าหน่วงอย่าเป็นที่หน่วง สามถ้วยถ้วยแปลว่ากำลังสามสามกำลังสามเท่ากับแปดยี่สิบเจ็ดถ้วยโอเค
ฮะ
eight nine ten
eleven twelve thirteen fourteen เย่
ไอ้ด่านนี้แหละที่มันจะง่ายมาก
ไม่ นี่สลับไหม สลับไหมเพื่อน
ไอ้ด่านนี้แหละไม่เป็นไรเราจะผ่านแล้ว
เฮ้ย ผ่านเฉย
วันวันทามวันทาม
ได้ไง
คนมันเก่งคนมันมีความสามารถ
มาวิเราเล่นแบบ first เอิมอะไรวะเขาเรียกว่าอะไร ช่างมันเถอะ แต่ว่าเราเล่นรอบเดียวผ่านมา
นั่นแหละเบอร์ซิ
<laughs>
เก็บด้วยเก็บจานแอมมี่เร็วๆรีบเดินรีบเดินเร็วๆโอ้ย
ก็ ก็มันหนึ่งสีแดงอยู่ให้เราเดินไง อย่าพึ่งนะ
ไม่ เร็วๆแอมมี่เดินเดินเดินโอ้ เก้า
โอ้ย เรื่องอีกแล้ว เฮ้ย นิก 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 นิกเรามีแผน ขึ้นตรงนี้ไหม
เออ
อีกพึ่งนะ เฮ้ย
อืม
ไป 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 เฮ้ย แผนชั่ว โอ้โห
ว่าไงอ่ะ
เออ ไปไงอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ อ้าว ได้เฉย
อ้าว เลิกไง
นิกมา เย้ ผ่านแล้ว
อย่างนี้ ก็เอมมี่
อะไร
แม่อยู่ เดี๋ยว stop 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 ก็แบบนี้ละกูก็โห
อะไรนิก อะไรนิก
จบแล้ว บ๊ายบายครับลาก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เรามีต่อ ใช่ เราต้องใส่รหัสครับ รหัสอยู่ตรงนี้นะครับ โอโอเคแป๊บนึง
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยว เนื่องจากเราเอิ่ม ติด ติดไปแล้ว เข้าไม่ได้ โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ที่เหลือทุกคนเอาไปลุ้นเอง เออ แต่มันก็จบแค่นี้แหละ ไป
เดี๋ยว part หน้ามาตอน map ที่สองนะครับ
ใช่แล้ว บ๊ายบาย